ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำแซนด์วิชทานกันเนาะ วันนี้มีปูอัดสีดำนะคะ ออกใหม่นะคะ พี่ก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ วันนี้พี่ทำ น้ำสลัดก็ มายองเนสนะคะ วันนี้ใส่หอมหัวใหญ่เนาะ แล้วก็แครอทนะคะ มีพริกไทยดำแล้วก็เกลือนะคะ ขนมปัง ญี่ปุ่นก็จะแผ่นใหญ่นิดนึงเนาะ พี่จะซื้อมาแบบนี้ ก็เลยจะใช้แค่2แผ่นนะคะ โอ้มือเย็นไปหมดเลยค่ะ อากาศเย็นมาก ก็จะใช้กล่องนมเหมือนเดิมนะคะ ลอง จะได้ไม่เลอะเขียงนะคะ ค่ะ ปกติเราเคยเห็นแต่สีแดงเนาะ วันนี้เห็นสีดำนะคะ แปลกตาดี ก็ราคาแพงกว่า นิดหน่อยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำเป็นเส้น ก็มีแครอทนะคะ หอมหัวใหญ่ สับแล้วก็บีบน้ำออกนะคะ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ ค่ะ มายองเนสนะคะ เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ค่ะ ผสมกันเลยค่ะ แมวพี่ร้องอยู่แล้ว ค่ะ จะใส่ปูอัดเลยนะคะ ทาเนยนะคะ โอ้มือแข็งหมดแล้วค่ะ หนาว เย็นหมดเลย ข้างล่างไม่มี เครื่องทำความอุ่นนะคะ พี่ก็ไม่ได้เอาออกมาไว้ใช้เนาะ เย็นหมดละ ทาเนยนะคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่หอมใหญ่นะคะ ก็มีแครอท ก็มายองเนส เกลือ พริกไทยแค่นั้นนะคะ เกลือนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ขนมปังไส้ปูอัดเนาะทำแบบง่ายๆนะคะ ก็ปูอัดสองสีนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กดแชร์ให้พี่ด้วยนะคะ